อันนี้คือวิวจากห้องนอนของเรานะคะ ตื่นเช้ามาคือเจออย่างนี้จริงๆเลยนะคะ คือแบบ สวยจน ใช้คำว่าสวยเปลืองมากนี่คือที่นอนนะคะ นี่ค่ะ ตื่นมาก็คือนี่เลยค่ะ สวยมาก นั่งมองวิวก็ฟินแล้วอะพูดเลย ค่ะ
สวัสดีค่ะ เราไปเราไปเราไปเที่ยวกันค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะป๊าป๊าขับรถนะคะนี่นะคะ เรากำลังมุ่งหน้า
หัวหน้าทัวร์หัวหน้าทัวร์
จาก Lake Tekapo นะคะ ไปที่ Mount Cook ค่ะ โดย stop แรกเราจะไปทานแซลมอนนะคะ สดๆกันที่ฟาร์มแซลมอน
เราเราไปทานแซลมอนค่ะ
โอ
เดี๋ยวค่ะแม่
้ แถวนี้เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวเนอะก็จะมีร้านรวงมากมาย
หมายถึงอะไรคะ
วันนี้อากาศดี คนก็เยอะตาม
ใจมาก
สวยมากเลย Lake Tekapo ค่ะ
มีเด็กงองแง
สวยมากๆ ถ่ายรูปได้เลยนะคะทุกคน นี่ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ค่ะ ถึงบริเวณที่ขายแซลมอนแล้วนะคะ วิวที่ขายแซลมอนก็ stunning มาก
สวยมาก ด้วยค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ นี่คือยังไม่ได้ไปซื้อแซลมอนนะคะ เรายังโดน
ยังค่ะ
วิววิวดูดอยู่ค่ะ คืออากาศดี น้ำใสฟ้าสวย ภูเขานี่แบบ โอ้โห สวยมาก ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นเงาแบบแบบน่ากลัวเลย
โอ้สวยมาก คือ บอกเลยว่าในกล้องเนี่ยสวยไม่เท่าของจริง คือเนี่ยใช้วิธีการแบบจดจำภาพเอานะคะ สวยมากมากเลยอ่ะ
หนูกำลังเล่น
ค่ะ เรามาทานแซลมอนกันนะคะ อ่า มิลานกินแซลมอนใช่ไหมคะ นี่ไง ค่ะ Shop open.
แอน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 น้ำลายไหล แอนแอนเมาอ่ะ
<laughs> โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวสินะคะ อ่า ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานกันค่ะ สดๆเลยหนึ่งกิโล ซื้อแซลมอนนะคะ เราก็มาแกะกินสดๆกันตรงนี้เลยค่ะ
ไม่รอช้าค่ะ
อร่อยมาก
อืมเหมือนปิกนิก
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มเองไม่เป็นไร
อ่าอร่อยชุลมุนชุลเกเลยค่ะ
อะไรเป็นแซลมอนดิบซาซิมิ
สดๆนะคะที่กินสดไม่ใช่ freeze อร่อยไหมคะ
เออ
มากเลยใช่ไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
วิวก็หลักล้านเลยค่ะ อาหารก็หลักล้าน
ถ้าใครไม่รู้จักโชยุก็หมายถึงซีอิ๊วอะค่ะ คล้ายๆซีอิ๊วค่ะจะจะเป็นไม่เผ็ดด้วยค่ะ
อ๋อไม่เผ็ดใช่ไหมคะมิลาน
ใช่ค่ะ
ขอตัวไปทานกันนะคะ
อร่อยมากค่ะ ไม่ค่ะ
ใช่น้ำนิ่งมากเลยนะคะ
นิ่งที่สุดในโลก
จะเป็นแบบกระจกสะท้อนได้เลยนะคะ
On the way to mountcook ค่ะ
จุดพักรถนะคะปีเตอร์ลุกเอานะคะ สวยมาก น้ำนิ่งเป็นกระจกเลย อากาศดีมาก ลมเย็น คือคือแบบน้ำนิ่งจริงๆ เห็นก้อนเมฆนะคะ อยู่ที่ตรงนั้นนี่บ้านเราก็ชิงเชาะแชะชอบแชะค่ะ
รักกันรักกันรักไม่มีรู้
ได้ลูกช่วงนี้หนูถ่ายได้เลยสบายๆครับ
ไม่รู้รักไม่มีรู้
ภูเขาชัดมาก
ชัดมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
เริ่มไม่ค่อยมีอะไรมาบัง แล้วอย่างซ้ายมือเนี่ยเราก็อยู่ อยู่ชิดเขาแล้วอ่ะ เขาค่อนข้างชันเลย
ทำให้ร้องไห้
น้ำทะเลสาบที่สองสีเลยนะคะ
มันจะเคยเป็นของกันแต่พบแต่ในข้างมันจะนีรันในข้างมันเธอนี ร้อน ดับดับ
ว้าว ถึง Mount Cook แล้วนะคะ บริเวณ Cougar Valley ก็คือที่เดิน track นะคะ แต่ด้วยความที่เรามีเด็กเล็ก ก็เลยคิดว่าเราจะไม่เดิน เราจะมองมองก็พอ อืม ธรรมชาตินี่ยิ่งใหญ่มากเลย เราดูตัวเล็กนิดเดียวเอง หิมะเนี่ยไปเลยนะคะ Welcome to Lake Tekapo.
ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะจะกลับ
ใช
จะกลับไปบ้านขอ่งเราที่เด็กเทกาโปนะคะ เพื่อไปแช่แซลมอนของเราก่อนนะคะ
ใช่ค่ะว้าว
โอ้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  อ้าว
Lake Tekapo นี่เป็นโบสถ์เก่าแก่เลยนะคะของที่นี่ อยู่ที่ริม Lake Tekapo นะคะ ใครมาก็ต้องแวะมา เป็นโบสถ์ที่น่ารักนะคะ ที่น่ารักกว่าโบสถ์คือน่าจะเป็นวิว สวยมากๆเลย อยู่ริม lake ก็นิยมกันมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ ด้านในห้ามถ่ายรูปนะคะ เราก็ ชมจากบริเวณรอบๆค่ะ ของโบสถ์นะคะ
สวยมากเลยค่ะ สามารถถ่ายรูปวิวได้
ซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่ามีกระจกเนาะ ถ้าใครทำพิธีอะไรก็จะมองเห็นวิว
อะไร
ไม้กางเขนใช่ จะเห็นวิว Lake Tekapo แบบเต็มๆเลยอะ
ถ้าเห็นแบบนี้ก็พอจะเดาได้ว่าเป็นของศาสนาคริสต์
สวยมาก อ่าลงมาด้านล่างของโบสถ์นะคะ ก็จะเห็นดอกลูแปงไหมใช่ไหมน่าจะชื่อดอกลูแปงถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ นี่อยู่ริม lake เลยโอ้โหคนไปรอถ่ายรูปกันเยอะมาก นะคะ บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบายแต่แดดแรง นี่เวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ นะคะ วันนี้มาตอนแดด สวยๆ มาถ่ายดอกไม้กันนะคะ ใช่ ต้องออกแดดถึงจะสวยนะคะ อากงบอก คณะของเราค่ะ เพื่อรูปสวยนะคะ เล่นอะไรกันลูกนะ
เล่นยกก้อนหินค่ะ
โอ้เบาๆนะเดี๋ยวมันหนักเดี๋ยวมันล้มมาบาดเจ็บนะ
ทำไม
มันเดี๋ยวโดนเนี่ยลูกอย่าอย่าอย่าโยนอย่าโยนเลยลูกอืม
พวกนี่พวกเราจะขุดก้อนหินกันนะ ที่พี่ขุดแล้วเจอก้อนหนึ่งแล้วพวกเราจะไปตรงนี้
ไป
งั้นเดี๋ยวเราไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาร้าน อยู่ริม Lake โอทาโกนะคะ เป็น food truck ร้านดังเลย นี่สั่งมาแล้ว เขาจะดังพวกของทอด พวก fish and chips แล้วก็พวกอาหารทะเลทอดค่ะ แต่เราเห็นเมื่อวานมาเนี่ยเป็นหมึกปลาหมึกน่าทานมากเลยก็เลยสั่งเป็น fish and chips นะคะ ที่สำคัญคือวันนี้ สามสิบห้า นาที waiting เมื่อวานเขาบอกหนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ สามสิบห้า ก็เลยโอเคค่ะ เลยขอลองซะหน่อยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เป็นนกเหรอไหนบินให้ดูซิ
Fucking
ระวังล้มนะเด็กๆ
ปูดปูดปูด
ได้แล้วนะคะ เราสั่งเป็นเอ่อ squid and chip นะคะ เป็นปลาหมึกทอด อร่อยกรอบกรุบเลยค่ะอืมนี่นี่ที่เห็นเนี่ยคือแย่งกันกินแล้วนะคะ ถ่ายไม่ทัน <laughs> อร่อยมากค่ะ ร้านนี้ผ่านค่ะ
อืม
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากมากเลยค่ะ
อืม
เออ
มันก็ไม่ได้เหนียวมากนะ พอได้ อร่อยอยู่
อาหารหลักร้อย วิวหลักล้าน
ป๊าป๊าค่ะดูมิลันสิคะมิลันเขาชอบมากเลยนะคะเนี่ย
อืม
เหนื่อยไหมคะ
นี่ไงนี่ไงเขามาแล้วเนี่ย เขามาแล้วเนี่ยเขาฉลาดมาก
อร่อยข้างล่างมันสลัดค่ะ ส้มตักนะจากเขาอร่อยมากเลย
หมุนเลย
อ่ะหมุนเลยหมุนเอาของเล่นใหม่นะคะ
แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย
ของเล่นณริม Lake Tekapo อีกด้านหนึ่งวันนี้มิลันมาเล่นด้วยเมื่อวานหลับอ๋อนี่เป็นแบบชิงช้าทีม
ชิงช้า
<laughs> นั่งได้หลายๆคน ส่วนตัวเจ้ก็ยังไป zipline เหมือนเดิมค่ะ
ใช่แบบนี้หน่อยอันนี้มันแกว่งไม่ค่อยได้ เอ๊
ลมแรงมากตรงนี้ต้องมีเสื้อกันลมมันยันป่วยอ่ะ
เต้
อามิลากินนมอยู่เหรอคะ นี่เราจะมาดินเนอร์มื้อเย็น
มันไม่ใช่ มาอาม่า
ได้ค่ะ
อาม่าที่ยังไม่ได้ปรุงรสเลย
อ่ะ
เอาไปปรุงหมูกรอบ
แซลมอนสดๆนะคะ จากเอาพายแซลมอน
มีนมด้วยค่ะ
ผัดแชมปิญองกับปวยเล้ง
มีมีมีโรงเรียน
หมูแดงอบน้ำผึ้ง
ขนมด้วยค่ะ
บะหมี่นะคะ
นมเออเออเออ
ค่ะแล้วหนูอะไรคะ
อันนี้ไม่หวาน เทนมค่ะ
อ๋อเทนมค่ะ น้องมิลาน
เทนมจากในแก้วค่ะ
อ๋อ นม newzealand อร่อยอะค่ะมิลานอ๋อ
หนูกำลังเทนมค่ะ ใช้อันไหนตักดีคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะป้าหยิบช้อนค่ะนะ
ซ่อมเสียบเข้าไปเลยลูก
ค่ะ
เดี๋ยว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 ขอมาพัน
ขอตัวหม่ำๆนะคะ
เอาผักด้วยค่ะผักด้วยค่ะผักด้วยค่ะ